สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secretroom นะครับวันนี้ผมมีเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อสาวๆมานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่าผู้ชายน้ำน้อยน้ำไม่พุ่งสื่อถึงอะไรนะฮะที่ต้องหยิบยกเรื่องนี้มาพูดก็เพราะว่ามีสาวๆหลายคนโดยเฉพาะสาวๆที่ขี้ระแวงเนี่ยนะฮะมักจะสงสัยเวลาพอมีอะไรกับแฟนเสร็จแล้วว่ากิจกรรมวันนั้นผ่านไปตอน บทจบถึงจุดสุดยอดผู้ชายหลั่งน้ำอสุจิออกมาน้อยหรือบางทีหลั่งออกมาแบบหยดๆบางทีหลั่งออกมาเป็นใสๆอะไรเงี้ยนะครับและผู้หญิงหลายคนเลยโดยเฉพาะผู้หญิงขี้ระแวงเนี่ยนะฮะมักจะคิดไปเองว่าเฮ้ยแฟนนอกใจหรือเปล่าเขาไปแอบมีอะไรกับคนอื่นมาหรือเปล่าซ้ำร้ายนะครับบางคนมาถามผมอย่างนี้เลยแบบว่าจะจับผิดผู้ชายยังไงดีว่าเวลาเขาไปมีอะไรกับคนอื่นมาเนี่ยไอ้ดูจากอสุจิเขาได้ไหมคะอสุจิเขาจะออกมาน้อยใช่ไหมคะอสุจิเขาจะออกมาเป็นใสๆใช่ไหมคะอันนี้ผมจะบอกมักจะบอกทุกคนไปเลยว่า calm down baby นะฮะใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งไปคิดระแวงหรือไปคิดร้ายนะครับเอ่อเวลาที่คนเรามันคิดระแวงเนี่ยมันจะคิดออกไปร้ายๆและสุดท้ายความรู้สึกหรือความคิดเราที่มีต่อตัวแฟนเราอ่ะมันจะกลายเป็นการจับผิดแล้วมันจะทำให้เกิดปัญหาการทะเลาะกันตามมาหรือเกิดปัญหาความไม่เข้าใจกันความขัดแย้งกันนะฮะดังนั้นเวลาที่เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยถ้าเป็นนักเรียนของผมหรือเป็นสาวๆของผมเนี่ยนะฮะผมอยากให้คุณคิดบวกเอาไว้ก่อนคิดในแง่ดีไว้ก่อนถ้าแฟนคุณไม่เคยมีพฤติกรรมเจ้าชู้นอกใจหรือสัมสอนทางเพศเนี่ยนะฮะคิดในแง่ดีไว้ก่อนอย่าไปจับผิดหรือระแวงเขาเลยนะฮะอ่ะมาดูกันผมหามาทั้งหมดสี่สาเหตุว่าทำไมผู้ชายบางคนนะฮะถึงน้ำน้อยหรือในบางวันถึงน้ำน้อยหรือบางทีมันไม่พุ่งเนี่ยนะฮะสาสาเหตุแรกๆเลยนะฮะถ้าคุณกับเขาเป็นคู่ที่มีเซ็กกันบ่อยมีอะไรกันทุกวันหรือวันละมากกว่าสองรอบหรือแบบวันเว้นวันแต่ครั้งหนึ่งมีสักสองรอบหรือมีรอบเดียวก็จริงแต่ทุกวันเนี่ยอันเนี้ยแน่นอนเลยน้ำมันผลิตไม่ทันนะฮะไม่ใช่อะไรเลยนะครับคือคนเราเนี่ยผู้ชายเนี่ยนะฮะเมื่อเวลามีเพศสัมพันธ์ปุ๊บหลั่งอสุจิปุ๊บแล้วถ้าหลั่งทุกๆวันเนี่ยร่างกายมันผลิตไม่ทันดังนั้นมันจึงออกมาน้อยหรือบางทีมันอาจจะออกมาใสหรือบางทีมันอาจจะออกมาเป็นหยดๆไม่พุ่งนะครับไม่เหมือนกับบางคนที่แบบเก็บไว้สามวันห้าวันเจ็ดวันอย่างเงี้ยแล้วพอเกิดความรู้สึกเสียวมากๆนี่มันจะทำให้เวลาถึงจุดสุดยอดหลั่งอสุจิออกมามันก็จะพุ่งไกลแต่ถ้าคนไหนเนี่ยทำทุกวันวันละมากกว่าหนึ่งรอบเนี่ยเป็นธรรมดาเลยฮะที่มันปริมาณจะน้อยลงแล้วมันก็จะไม่ค่อยพุ่งนะฮะดังนั้นสาวๆอย่าไประแวงเชียวนะฮะเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันโดยเปล่าประโยชน์นะครับอีกสาเหตุหนึ่งก็คือถ้าเขาเป็นผู้ชายที่ช่วยตัวเองทุกวันนะฮะต่อให้เขามีเซ็กกับแฟนก็จริงผู้ชายบางคนเนี่ยยกตัวอย่างตัวผมเลยนะฮะจะชอบแอบช่วยตัวเองอย่างน้อยๆวันละหนึ่งครั้งเนี่ยนะฮะมันเป็น พฤติกรรมตามธรรมชาติของผู้ชายเลยนะฮะมันไม่ใช่การนอกใจหรืออะไรเลยแต่มันเป็นกิจวัตรที่บางทีผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยทำมาตั้งแต่วัยรุ่นหรือทำมาตั้งแต่ยังเด็กเนี่ยแล้วมันติดติดนะฮะ ความรู้สึกเวลาผู้ชายช่วยตัวเองกับเวลามีเพศสัมพันธ์มันไม่เหมือนกัน เวลาช่วยตัวเองเนี่ยบางทีเราเปิดหนังโป๊ดูมีจินตนาการคิดถึงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเราเกิดอารมณ์ทางเพศผู้ชายก็จะช่วยตัวเองนะฮะดังนั้นถ้าผู้ชายคนไหนช่วยตัวเองทุกวันเนี่ยแน่นอนเลยฮะมันมีการคัดหลั่งทุกวันดังนั้นปริมาณของอสุจิมันก็จะน้อยลงหรือบางคนมันจะดูใสๆไม่เข้มข้นเหมือนคนที่เก็บเอาไว้สามวันห้าวันนะฮะอย่างตัวผมเนี่ยผมบอกว่าผมชอบช่วยตัวเองทุกวันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมผมมีแฟนหรือผมคบใครอยู่เนี่ยนะฮะผมมักจะเก็บไว้นิดนึงเก็บไว้เพื่อเวลามีอะไรกับแฟนมันจะได้มีปริมาณเยอะๆหรือมันจะได้ดูแบบโอ้พุ่งไกลพุ่งไกลอะไรเงี้ยมันดูสร้างความเร้าใจทางสายตาและก็สร้างความตื่นเต้นนะฮะถ้าผู้ชายของคุณ มีอสุจิน้อยหรือว่ามีอสุจิแล้วเวลาถึงจุดสุดยอดแล้วไม่ค่อยพุ่งเนี่ยนะฮะก็เนี่ยสันนิษฐานได้สองข้อนี้หลักๆเลยนะฮะก็คือเขาอาจจะช่วยตัวเองทุกวันหรือบางทีเขาแอบแอบช่วยตัวเองโดยที่คุณไม่รู้นะฮะหรือถ้าคุณกับเขาเป็นคนที่มีเซ็กกันบ่อยๆแบบทุกวันหรือวันเว้นวันเนี่ยมันก็ทำให้ปริมาณอสุจิน้อยลงได้เช่นกันอย่าไปวิตกกังวลหรือไประแวงให้มันทะเลาะกันเสียสุขภาพจิตเลยนะฮะอีกสาเหตุหนึ่งที่เจอบ่อยๆก็คือเอ่อ เป็นคนที่พักผ่อนน้อยนะฮะพวกที่นอนดึกเป็นประจำนะครับสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันมีผลนะฮะส่งไปถึงฮอร์โมนเพศชายต่อมลูกหมากเนี่ยนะฮะในการผลิตอสุจิยิ่งคนเครียดมากๆเนี่ยบางทีเครียดสะสมพักผ่อนน้อยนอนไม่หลับนอนดึกเนี่ยนอกจากน้องเคจะไม่ค่อยแข็งแล้วนะฮะอสุจิก็ยังจะน้อยด้วยปริมาณมันก็จะน้อยแล้วเวลาพอมีเพศสัมพันธ์เนี่ยถึงจุดสุดยอดมันก็ไม่พุ่งนะฮะบางคนพอเสร็จแล้วแค่หยดหยดออกมาอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่มีการแบบพุ่งปุ้งปุ้งปุ้งอย่างเงี้ยนะฮะดังนั้นถ้าเขาพักผ่อนน้อยหรือเป็นสาเหตุเนี่ยก็พยายามแนะนำให้เขาหาเวลาพักผ่อนให้มากขึ้นนอนให้เร็วขึ้นนะครับอย่างเช่นแนะนำให้เขาไปออกกำลังกายเนี่ยมันจะช่วยให้แบบเออร่างกายได้ออกกำลังกายพัฒนาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพอกลับมาถึงบ้านนอนหลับหลับสบายตื่นเช้ามาปริมาณอสุจิมันก็จะกลับมาดีขึ้นเหมือนปกตินะฮะอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสาเหตุสำคัญเหมือนกันก็คือมีโรคประจำตัวบางอย่างโดยเฉพาะผู้ชายสวเนี่ยนะฮะห้าสิบอัพหกสิบอัพเนี่ยผมแนะนำเลยนะต้องไปตรวจต่อมลูกหมากเป็นประจำอย่างน้อยๆปีละหนึ่งครั้งถ้าสมมุติหกสิบไปแล้วอย่างน้อยๆปีละสองครั้งนะครับเพื่อดูว่าต่อมลูกหมากเนี่ยมันโตหรือเปล่านะฮะถ้าคนที่มีอาการของต่อมลูกหมากโตหรือต่อมลูกหมากอักเสบเนี่ยบางทีถึงจุดสุดยอดแล้วเนี่ยอสุจิมันจะมีปริมาณน้อยมากหรือบางคนอาจจะไม่หลั่งอสุจิเลยนะฮะเพราะว่าเกิดอาการต่อมลูกหมากโตหรือต่อมลูกหมากอักเสบอยู่นะฮะอันนี้เป็นอันตรายนะปล่อยไว้นานๆมันจะมีโรคที่อันตรายกว่านี้มาเช่นมะเร็งต่อมลูกหมากหรืออย่างที่ผมบอกต่อมลูกหมากอักเสบเนี่ยนะครับดังนั้นผู้ชายทุกคนเลยนะฮะเมื่อถึงสวนะฮะเลยวัยทองไปแล้วสี่สิบห้าอัพห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเนี่ย ไปหาหมอปีละครั้งสองครั้งเพื่อตรวจต่อมลูกหมากนะครับจะได้ safe ในเรื่องนี้นะครับอ่ะมาถึงสาเหตุสุดท้ายก็คือความวิตกกังวลนะฮะผู้ชายบางคนเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วมันวิตกกังวลเครียดหรือกดดันอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็มีผลต่อการหลั่งอสุจิเหมือนกันมันจะทำให้อสุจิไม่พุ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งคือไม่เสียวนะฮะ ผมบอกสาวๆไว้เลยนะบอกหนุ่มๆที่ฟังอยู่ด้วยนะครับเวลาที่เราอยากให้อสุจิมันพุ่งแรงๆหรือพุ่งเยอะๆเนี่ยนะครับการมีเพศสัมพันธ์ในแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องปลดปล่อยตัวเองให้เกิดความรู้สึกเต็มที่แล้วเสียวเต็มที่แล้วยิ่งเวลาเราเสียวมากเท่าไหร่เนี่ยอสุจิมันจะยิ่งพุ่งแรงมากเท่านั้นแล้วยิ่งถ้ารู้จักอั้นนะผู้ชายนะถ้าฟังอยู่ฟังไว้เลยนะฮะถ้าสมมติตอนมีเพศสัมพันธ์อยู่เนี่ยแล้วเราไม่ได้ปล่อยให้มันเสร็จในครั้งแรกเนี่ยพอรู้สึกจะเสร็จจะเสร็จแล้วเราอั้นเอาไว้อั้นเอาไว้แล้วก็อั้นไว้สัก สี่ห้า ครั้งพอครั้งที่ห้าปล่อยเนี่ยน้ำมันจะพุ่งไกลกว่าที่เรายอมปล่อยตั้งแต่ในครั้งแรกที่เราเสียวสุดๆนะฮะอันนี้สำคัญนะครับอั้นเอาไว้ก่อนพอสมมุติใกล้เสร็จใกล้เสร็จหยุดพักแป๊บหนึ่งถ้าผู้ชายฟังอยู่นะฮะหรือถ้าสาวๆฟังอยู่ไปบอกแฟนคุณก็ได้นะฮะถ้าสามารถแนะนำกันได้นะฮะอั้นไว้นิดนึงนะฮะ อดทนสักสามครั้งสี่ครั้งพอห้าครั้งค่อยปล่อยพอปล่อยปุ๊บเนี่ยมันจะพุ่งแรงกว่าเดิมนะฮะต่อให้มีเซ็กทุกวันก็จริงนะครับแต่ถ้ารู้จักอั้นรู้จักแบบว่ารอให้มันเสียวสุดๆเสียวมากๆเสียวจนทนไม่ไหวเนี่ยแล้วพอถึงจุดสุดยอดปุ๊บน้ำอสุจิมันจะพุ่งได้ไกลนะครับถึงแม้จะมีปริมาณน้อยก็ตามนะครับอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่ผมเอามาฝากสาวๆของผมในวันนี้นะครับหวังว่าสาวๆทุกคนนะครับจะเลิกระแวงแฟนนะฮะเลิกจับผิดแฟนในเรื่องไอ้ปริมาณน้ำอสุจิน้อยหรือน้ำอสุจิไม่พุ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับลองคิดในแง่บวกดีกว่าตัวเราเองจะได้มีความสุขแล้วมันทำให้เราไม่ต้องทะเลาะกันด้วยทำให้ไอ้ความสัมพันธ์ของเรามันดีแล้วพอความสัมพันธ์ของเรามันดีเนี่ยนะฮะอารมณ์ทางเพศความเสน่หา passion ความใคร่เนี่ยมันจะมีอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับใครมีคำถามสงสัยนะครับถ้าชมผมอยู่ใน Facebook นะฮะลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ข้างบนไลน์มาสอบถามผมได้ถ้าชมผมอยู่ใน YouTube นะฮะลิงก์ไลน์ผมอยู่ด้านล่างหรืออ่านจากนี่ก็ได้นะฮะที่ผมพิมพ์เอาไว้ข้างล่างนี่นะครับเขียนว่า at trainer week อันนี้คือเข้าไปพิมพ์ในไลน์แล้วก็เข้ามาพูดคุยกับผมได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้หวังว่าสาวๆและหนุ่มๆที่แอบฟังอยู่จะได้ประโยชน์ไปใช้ในชีวิตรักของทุกคนนะครับแล้วเจอกันครับ ถ้าคุณต้องการเพิ่มเสน่ห์ให้บทรักต้องการเพิ่มความฮอตความซาบซ่านกับเรื่องบนเตียง Bed Advance เป็นคำตอบที่ดีที่สุดของคุณนะครับ คอร์สออนไลน์ของผมคอร์สนี้นะครับบรรจุ สิบบทเรียนที่อัดแน่นด้วยคุณภาพจากประสบการณ์ของผมนะครับที่จะสอนคุณให้เรียนรู้ถึงวิธีการเอาใจปฏิบัติการพัฒนาตัวเองให้เป็นสาวฮอตไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการใช้ปากนะฮะทำยังไงที่จะไปกระตุ้นเร้าน้องเคให้มันเกิดความเสียวซ่านสยิวมีอารมณ์แล้วแข็งตัวเต็มที่เทคนิคอยู่บนสำหรับสาวๆที่ต้องการหาจุดสุดยอดของตนเองให้เจอใน Bed Advance จะมีเทคนิคท่าอยู่บนมากว่า สิบ ท่านะครับให้สาวๆรู้จักขยับเปลี่ยน position เปลี่ยนท่าทางของตัวเองนะครับที่สำคัญนะครับยังทำให้ผู้ชายของคุณติดใจหลงไหลในลีลาการหมุนเอวล่อนเอวการบดการกดนะฮะจริตบนเตียงสองสไตล์สำหรับผู้หญิงนะฮะที่ไว้ใช้กับผู้ชายสายรุกกับผู้ชายสายลับ ผู้ชายสองสไตล์เนี้ยจะมีความต้องการการแสดงออกที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นผู้หญิงต้องรู้ว่าจะทำยังไงถึงจะเผด็จศึกและมัดใจเขาได้ ผมยังคัดสรรศาสตร์ในการปรนนิบัติที่ผู้หญิงสามารถทำให้ผู้ชายมีความสุขติดใจหลงไหลไปไหนไม่รอดต้องกลับมาหาคุณที่บ้านเป็นประจำนะครับ รวมไปถึงเทคนิคการนวดปลุกอารมณ์ อันนี้ผมได้มาจากประสบการณ์ตรงของผมเลยนะครับ ว่านวดยังไงให้ผู้ชายสยิว จับตรงไหนกดตรงไหนบีบตรงไหนหรือถูไถตรงไหนที่จะให้ผู้ชายเนี่ยตื่นเต้นตื่นตัวทั้งหมดนี้นะครับมีอยู่ในคอร์ส Bed Advance นะครับที่จะทำให้สาวๆเป็นสาวฮอตอย่างครบวงจร เป็นสาวฮอตแบบ perfect ที่ผู้ชายคนไหนก็ตามได้มาเจอคุณจะหลงไหลในฝีมือลีลา และเสน่ห์ของคุณทำให้เขาเกิดความเสน่หาในตัวคุณ แบบที่ว่ายังไงก็ต้องกลับมาหาคุณทุกๆวันนะครับ แล้วเจอกันครับ